สพฐ.ชี้แจงแนวทางการดำเนินงานโรงเรียนในโครงการตามพระราชดำริและโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติปี 2565 ดร.อัมพร พิณสาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นประธานเปิดการประชุมผู้อำนวยการโรงเรียนในโครงการตามพระราชดำริและโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติโดยมีว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดารองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานดร.ภูธรจันทหงษ์ปุญญจรัสธรรมรงค์ผู้อำนวยการสำนักพัฒนานวัตกรรมการจัดการศึกษานายนพพรแสงอาทิตย์ผู้อำนวยการกลุ่มพัฒนาโรงเรียนในโครงการตามพระราชดำริและโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติเข้าร่วมประชุมพร้อมด้วยผู้บริหารโรงเรียนในโครงการตามพระราชดำริและโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติจำนวน 586 โรงเรียน 35 ห้องเรียนสาขาและผู้อำนวยการกลุ่มนโยบายและแผนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาซึ่งในการประชุมเป็นการชี้แจงวัตถุประสงค์และภาพรวมการดำเนินงานของโรงเรียนในโครงการพระราชดำริและโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติการจัดตั้งงบประมาณปี 2566 งบลงทุนค่าครุภัณฑ์ที่ดินและสิ่งก่อสร้างโรงเรียนในโครงการตามพระราชดำริและโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติการแนะนำกลุ่มพัฒนาโรงเรียนในโครงการพระราชดำริและโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติและแนะนำประธานกลุ่มโรงเรียนทั้ง 19 กลุ่มซึ่งในห้วงเวลาที่ผ่านมามีการปรับเปลี่ยนประธานกลุ่มการโอนจัดสรรเงินอุดหนุนค่าอาหารกลางวันนักเรียนระดับมัธยมศึกษาโรงเรียนในโครงการตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีแนวทางการจัดสรรงบประมาณจ้างครูและบุคลากรปฏิบัติงานในโรงเรียนโครงการตามพระราชดำริและโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติโครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของกลุ่มโรงเรียนงบดำเนินงานปีงบประมาณ 2565 และการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาปี 2566 ถึง 2570 ของโรงเรียนในกลุ่มโครงการตามพระราชดำริและโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติเพื่อให้โรงเรียนดังกล่าวและสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามีแนวทางการปฏิบัติให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน